สวัสดีครับผมช่องดิฉันนะสาวมนก็เม่งนะครับวันนี้ผมจะมีของดีนะครับ อะไรเหรอเนี่ย สงสัยน่าจะผมมึน ก็วันนี้ผมก็มารีวิวรถเหล็กนะครับคันละ30นี่นะครับที่บริษัทเขาก็จะมี6คันนะครับคันนี้คันนี้และคันนี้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  นะ เนี่ยผู้ชมอ่านดีๆนะครับมันก็จะมีบริษัทของเขาด้วยนะครับ นี่นะครับ คันละ30 บาท เหล็กของจริงนะครับ เนี่ยคันสวยๆนะครับเขาทำมาจากที่กรุงเทพนะครับ นี่นะครับสวยมากแต่ว่าผม อยากได้คันนี้นะครับดูมันสวยมันมีรายละเอียดนะครับ โอ้เขาหยุดหลายวันนะครับผมไม่ได้ไปซื้อว่าเขาหยุดว่าเขาไปซื้อรถมาสงสัย นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ผู้ชมดูนะครับ3 ขวบขึ้นไปแต่รถเหล็กคนก็อยากได้ เพราะถ้ารถพลาสติกอะไรสมควร3 ขวบ นี่นะครับแกะให้ผู้ชมดู โอ้ย แรงนะเนี่ย นี่ โอ้ยไปได้ตรง จะเป็นล้อแบบนี้ไม่ใช่เป็นล้อยางนะครับ เหล็กสวยมากเลยนะครับ มันเป็นรถตู้นะคะไม่ใช่หน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัยก็มีเยอะมากแล้ว สะสมต่อไปนะครับ หวังนี้ก็มามันไม่มีคันละ20แล้วมันมีคันละ30โอ้ยนี้ต้องเก็บไว้ดีนะครับ ฟังเสียง ก็ชอบก็กดไลค์นะครับอยากซื้อก็ไปซื้อได้นะครับ ร้านค้าขายทั่วไป ไม่ใช่เป็นร้านขายแกงนะครับมันไม่มีอันนี้นะครับ เป็นร้านแบบว่าก็เรียกว่าร้าน chip shop หรือว่า gift shop นะครับ ก็ถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด็กชายณัฐพลด้วยนะครับอันนี้ก็วันหลังผมตัดแล้วก็ไปติดนะครับ เพราะดูนี่สวยมากนะ วันต่อไปนะถ้าผมไปผมซื้อคันเขียวมาให้ผู้ชมดูนะครับมันขายอยู่ทุกไซส์ทุกรุ่นนะครับ เขาจะผลิตมาอย่างดีนะครับแบบเหล็กด้วยนะครับ นะเขาผลิตมาอย่างดี เขาไม่ว่าอะไรหลุดอะไรขาดเขาจะเป็นบริษัทที่ผลิตรถคันนี้หรือคันอื่นเนี่ยมันจะมีแบบคันนี้ไอ้ที่ผมซื้อหน่วยกู้ภัยมันก็เป็นคนละบริษัทกันนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทเดียวที่ผมซื้อรถอันนี้เป็นบริษัทใหม่นะครับ นี่นะวันต่อไปผมซื้อคันนี้ดีกว่านะ แล้วมันจะมีแบบว่าตาม6คันนี้นะแต่ว่าผมซื้อคันนี้ไปเรียบร้อยก็กาออกนะครับเหลือแต่คันพวกนี้และผู้ชมดูว่าถ้าผมลงทุนรถมาซื้อเยอะแล้วผมจะแสดงแบบว่านี้ เป็นรถพยาบาลว่ามาช่วยเหลือ โอเคแต่ว่าชอบก็ ฟังผมแล้วก็นำไปถ้าว่าอยากได้ก็ลงทุนซื้อนะครับต้องมีเงินนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่า ขอลดสัก10 บาท 20ผมไม่ลดนะครับว่าก็ตามจำกัดแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดให้ช่อง ด.ช.นรัตถพลด้วยนะครับติดตามด้วยกดไลค์ด้วยนะครับแต่ว่าชอบรถคันนี้นะครับอันนี้ผมแจกไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงทุนการ แบบว่าแสดงรถของเล่นนะครับโอเคค่อยดูติดตามกันใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ได้สิไม่ได้มาทำอะไรทีนะครับโอเคลาก่อนนะครับ What's go Why Mexico โอเคโอเค.